ด้วยคุณภาพผู้เรียนถือเป็นหัวใจของการพัฒนาการศึกษาที่เน้นการสร้างคนให้เป็นคนที่มีความสามารถมีคุณธรรม มีความสุขเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมไทย การศึกษาในปัจจุบันจำเป็นต้องสร้างทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะด้านในขณะเดียวกันจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการเรียนรู้จากกิจกรรมหรือการเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างจริงจัง เพราะถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนผู้เรียนให้มีนิสัยใฝ่เรียนรู้สามารถเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติและแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตมีความสามารถในการสื่อสาร สามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีจิตสาธารณะมีระเบียบวินัยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมสามารถทำงานกลุ่มได้อย่างเป็นกัลยาณมิตรมีศีลธรรมคุณธรรมค่านิยมมีจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเยาวชนเช่นกัน เนื่องจากคณะกรรมการสภานักเรียนมีบทบาทในการเป็นแกนนำในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนซึ่งมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนในโรงเรียนเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยในชีวิตและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขในศตวรรษที่ 21 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะได้ร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อนกิจกรรมสภานักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนโดยสนับสนุนการจัดกิจกรรมค่ายผู้นำเยาวชนสภานักเรียนสัญจรระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มิถุนายน 2566 ณ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยผู้แทนคณะกรรมการสภานักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนโรงเรียนละ2คนพร้อมด้วยครูที่ปรึกษาสภานักเรียนโรงเรียนละ1คนซึ่งได้ร่วมพัฒนาศักยภาพด้านสภานักเรียนและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันผ่านกิจกรรมต่างๆในค่ายอาทิกิจกรรมส่งเสริมภาวะผู้นำในศตวรรษที่ 21 และกิจกรรมขับเคลื่อนสภานักเรียนไทยการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศูนย์ถ่านหินลิกไนศึกษากิจกรรมให้ความรู้โครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงณศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน
แล้วก็ตกไปทางซ้าย ย้ายมาทางขวา เอาฮูลาฮูลา แล้วก็มาปกแปะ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 เอามือมา เอามือมาเอาหมุนขึ้นข้างบนเอาหมุนลงข้างล่างหมุนไป
น้อยบัวตองขอบใจมากนะว่าแต่ที่บัวตองบอกว่าพลังของสาวน้อยมีวันหมดมันหมายความว่ายังไงอะวันหนึ่งเราจะไม่มีไฟฟ้าใช้กันเหรอก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพียงแแต่ว่าถ่านหินที่ขุดขึ้นมาผลิตไฟฟ้านี้ บ้านเราจะมีใช้กันอีกไม่กี่สิบปี
ค่ายผู้นำเยาวชนสภานักเรียนสัญจรนอกจากจะเป็นเวทีเรียนรู้ด้านงานสภานักเรียนและองค์ความรู้ต่างๆ ร่วมกันของผู้แทนคณะกรรมการสภานักเรียนและครูที่ปรึกษาแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้มีเครือข่ายประชาธิปไตยในโรงเรียนระหว่างคณะกรรมการสภานักเรียนจากสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะมีความภาคภูมิใจยิ่งที่ได้สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียนเพื่อให้เยาวชนได้มีพร้อมในวิถีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีพร้อมด้วยคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีพร้อมด้วยคุณลักษณะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง